ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย พร้อมเหล่าคนดัง บุญเปรม กร Proxie ไดไดอาน่า รวมส่งความห่วงใยพร้อมชวนร่วมขบวนแสดงพลังในแคมเปญ HPV Pride Month No HPV No Limit Hashtag ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด เอช พี วี เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันเชื้อ เอช พี วี ซึ่งติดต่อได้จากการมีเพศสัมพันธ์ หรือการสัมผัสใกล้ชิด และเชื้อ เอช พี วี สามารถพัฒนากลายเป็นโรคหูดหงอนไก่ หรือมะเร็งต่างๆได้ในอนาคต ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมเสวนาให้ความรู้ในหัวข้อชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด เอช พี วี โดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิริวัลตั้งจิตกมลและผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐวุฒิกันตถาวรร่วมรณรงค์หยุดเชื้อ เอช พี วี ไปกับดาราและนักร้องสองหนุ่มคู่จิ้นสุดฟิน บุญและเปรมพร้อมด้วยกรศิลปินวง Proxie ที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้และส่งความห่วงใยให้กับทุกคน เพราะไม่อยากให้ทุกคนต้องพบกับการสูญเสียที่เกิดจากโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โครงการวันนี้ค่ะ เป็นโครงการที่สมาคมมะเร็งนรีเวชนะคะ จัดร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ ซึ่งเราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าเราเห็นความสำคัญของเรื่องของ เอช พี วี นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันเยอะเลยค่ะค่ะ
ก็ เอช พี วี นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Human Papilloma Virus อันนี้เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะ จริงๆมันมีเยอะแยะเลย แต่สมัยก่อนความรู้เราคือเป็นสาเหตุเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งปากมดลูก สั้นๆเลยวันนี้ที่มาเนี่ย ปัจจุบันองค์ความรู้เนี่ยมันมากกว่าเดิม เชื้อ เอช พี วี ไม่ได้เกิดมะเร็งปากมดลูกเท่านั้น ยัง เป็นมะเร็งที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศรอบๆ ไม่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ปากช่องคลอด ช่องคลอด ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นอวัยวะเพศชายหรือรูก้นด้วย
อืม
ปัจจุบันพฤติกรรมทางเพศเราเปลี่ยนไปจากสมัยก่อน เรามีทั้งเรื่องของ oral sex ที่บางทีตอนนี้เชื้อ เอช พี วี จากข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะ
อา
ก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของมะเร็งช่องปากและลำคอ นั้นจริงๆที่เราเน้นเลยวันนี้เป็นที่มาของงาน HPV Pride Month นะ No HPV No Limit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด เอช พี วี เนี่ย ก็อยากสร้างความรู้ความตระหนักเกี่ยวกับเชื้อตัวนี้ นอกจากผู้หญิงแล้วรวมไปถึงทุกเพศทุกวัยด้วยซ้ำนะครับ รวมถึงกลุ่มเพศหลากหลายนะ เพราะจริงๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี และนำไปสู่มะเร็งดังกล่าวด้วย
เอ่อจริงๆเอ่อไม่อยากให้เกิดโรคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือหนึ่งคือป้องกันเลยค่ะ ป้องกันเริ่มด้วยตัวเองเนาะ เปลี่ยนพฤติกรรมซะแทนที่จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยก็อาจจะเหลือแค่หนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการป้องกันนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันค่ะ แล้วหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันเสร็จอีกทางนึงก็คือตรวจคัดกรองค่ะ เพื่อให้เจอตอนที่มันเริ่มเริ่มจริงๆเลย อย่าให้มันเป็นเยอะแยะแล้วรักษาก็จะได้ผลน้อยลงอะค่ะ
จริงๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ อ่า อย่างวัคซีน เอช พี วี เอาง่ายๆตอนนี้ในเป็นสิทธิบัตรของเด็ก อายุเด็กป ห้า ผู้หญิงทุกคนเนาะ จริงๆเราเราอยากให้ผู้ชายรวมถึงทุกเพศได้ฉีด แต่ตอนนี้ของรัฐบาลเนี่ยจัดประมาณป ห้า นะก็จะได้หลังจากนี้ แต่ถ้าอายุมากกว่านั้นมีคำถามมา อันนี้ต้องจ่ายเองก่อนนะครับ แต่หลังจากนี้เด็กไทยก็คิดว่าหวังว่าจะได้สวัสดิการนี้ตลอดไป จริงๆถึงจะเสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ย จริงๆหลักการฉีดวัคซีนเราเราอยากให้ฉีดตั้งแต่เด็ก นะจริงๆโดยทฤษฎีเนี่ยเก้าขวบขึ้นก็ฉีดได้ละนะครับฉีดก่อนมีเพศสัมพันธ์ป้องกันดีที่สุด มีเพศสัมพันธ์แล้วจริงๆก็ฉีดได้นะแต่ประโยชน์อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่ไม่เคยไม่เคยติดเชื้อหรือไม่เคยมีเพศสัมพันธ์
มี
นะไปได้ทุกที่นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่นิดนึงหรือเดี๋ยวนี้คลินิกเขาก็มีฉีดกันเยอะ
ครับ
อา
แยะนะครับไปได้หมด
อาครับผมก็อย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับผมว่าอ่าพามาฉีดตั้งแต่ตอนอายุเก้าปีครับผมก็สามารถป้องกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมส่วนใครที่แบบอาอาจจะอายุเกินไปแล้วก็ยังสามารถฉีดได้เหมือนกันนะครับผมก็รู้ก่อนรักษาก่อนนะครับผมหายก่อนด้วยใช่ครับผมก็อ่าอยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมพาลูกพาหลานหรือพาตัวเองเนี่ยแหละครับมาฉีดดีกว่าครับผมเพื่อป้องกันไว้นะครับผม
ครับ อืม อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมก็เหมือนกันครับผมอยากให้ทุกคนมามาฉีดวัคซีนไว้ก่อนเพราะว่าเชื้อ HPV เนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย เราแค่ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้เราก็ได้มาความรู้ด้วย ก็จะได้ให้คนไปฉีดครับ
จริงๆแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับอายุที่ฉีดอย่างที่อาจารย์อาจารย์ณัฐวุฒิเรียนนะคะฉีดตอนอายุน้อยเนี่ยค่ะภูมิคุ้มกันจะขึ้นดีนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเกินอายุเก้าขวบไปหลายสิบปีนี่ก็ยังฉีดได้นะคะแล้วก็ป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ อัตราที่สูงเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะค่ะ
ปริมาณในการฉีดคือฉีดแค่ครั้งเดียวถูกไหมคะ
สามครั้ง
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
ใช่ไหมครับผมเคยดูมา
ถ้าอายุไม่ถึงสิบห้าเนี่ยค่ะสองเข็มพอค่ะนะคะถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยขอเป็นสามเข็มนะคะ
ใช่อา
ก็นะครับก็ในฐานะของ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่เป็นองค์กรการศึกษาองค์กรวิจัยตามพระปณิธานขององค์ประธานฟ้าหญิงของเราเนี่ยก็อยากให้ให้ คนไทยปลอดภัยไร้มะเร็งนะครับสมัยก่อนเรามะเร็งปากมดลูกตอนนี้เราอยากได้มากกว่ามะเร็งปากมดลูกอีก
อา
นะนอกจากผู้หญิงเรายังรวมถึงผู้ชายทุกเพศจะเรียกว่าทุกวัยที่เกินเก้านะมันมันขยายมากขึ้น
เก้า เก้าปีขึ้นไป อาครับผม
นะครับก็อยากให้มีความรู้ตรงนี้แล้วก็ ฉีดวัคซีนตรวจคัดกรองมีพฤติกรรมทางเพศที่ปลอดภัยก็จะห่างไกลไร้มะเร็งที่เกี่ยวกับ เอช พี วี นะครับ
ครับผม